อากเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาว่าคาถาสำเร็จทีจะ๊ะศูนเจ็ดสองแม้มืดมืดมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรมแม้มืดมืดมืดมิดก็มีสิทธิ์เข้าถึงธรรมแม้มืดมืดมืดมิด มีเข้าถึงเนื้อนาบุญศซนเจ็ดสองมหาธรรมกายเจดีย์เป็นเนื้อนาบุญของโลกลามหาจุฬามณีเป็นเนื้อนาบุญของสวรรค์พระในบ้านเป็นเนื้อนาบุญของครอบครัวพระในตัวเป็นเนื้อนาบุญของเรา คำขวัญละจ๊ะศูนย์เจ็ดสองเมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วยเมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วยเมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วยการบ้านมีอะไรบ้างจ้าสำหรับการบ้านของนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยายครับ เมื่อกลับไปถึงบ้านเอาบุญไปฝากคนทีบ้านแล้วจดบันทึกผลของการปฏิบัติธรรมก่อนนอนให้นึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาทั้งหมดหลับก็หลับในอุทะเลบุญตื่นก็ตื่นในอุทะเลบุญเมื่อตื่นแล้วให้รวงใจเป็นหนึ่งกับองค์พระหนึ่งนาทีในหนึ่งนาทีนั้นให้เรานึกว่าเราโชคดีที่รอดมาอีกหนึ่งวัน ขอให้สรรพสัตทั้งหลายจงมีความสุขอันตัวเรานั้นตายแน่ตายแน่ทั้งวันให้ทำความรู้สึกว่าตัวเราอยู่ในองค์พระองค์พระอยู่ในตัวเรารเราเป็นพระพระเป็นเราทุกหนึ่งชั่วโมงขอหนึ่งนาทีเพื่อหยุดใจนึกถึงดวงองค์พระ หรือทำใจนิ่งๆว่างๆที่ศูนย์กรางกายฐานที่เจ็ดทุกกิจกรรมตั้งแต่ตื่นนอนไม่ว่าจะเป็นการล้างหน้าอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารล้างจานกวาดบ้านออกกำลังกายขับรถทำงานให้นึกถึงดวงหรือองค์พระไปด้วยและสร้างบรรยากาศที่ดีสดชื่นด้วยรอยยิ้มและพิยวาจาครับ ยิ้มกันแลยอย่งจ้ายิ้มแล้วครับยิ้มกันไปทั่วโลกหรือเปล่าจ้าทั่วโลกครับอาม่าอาม่าก็ยิ้มแล้ครับยิมลอย่งจ้ายิ้มแล้วนะครับอาม่าเองงงวยจูนี่นะท่านยิ้มสดยิ้มสวยยิ้มด้วยธรรมกายสาธุยิ้มทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยครับ ทำอย่างไรอากงตั้งใจเห็นองค์พระบางหนะ้าครูไม่ใหญ่ฝันฝันไปก่อนนะครับฝันไปว่าอากงอาเหล่ามาเห็นองค์พระสาธุดีไหมจ๊ะดีครับอรยองเห็นองค์พระเหมือนป้าุูผาสาธุโอ้ฝันหลังทำไมเยี่ยมป้าบุผาครับพระท่านเห็นองค์พระครับ ตอนนี้เป็นธรรมกายอ่อนๆต่อไปจะแก่ขึ้นแต่ไม่มีหนดไม่มีคราวเนะัะแก่เหมือนเพชรเหมือนพลอยสวยสว่างสวยยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับเดี็กหน่อยจะสนุกกันใหญ่ละระยองนี่แหละถึงแม้จะไปเลยๆ <c oughs> แต่ก็เร็วแรงวีเดียวนะครับ <c oughs> เร็วแรงดียว จนแสงแสงไม่ทันไปจนตีสถึงวัดปิปะผลิวนารามครับถึงประเดชพระคุณหลวงพ่อกัสปะมุนีครเรื่องราวของท่านเนี่ยค่อยๆทบทวนย้อนหลังเออมีอีกหลายเรื่องเหมือนกันเนาะที่ฟังมาแล้วก็ยังไม่ได้เล่าสู่กัน นี่เล่าไปถึงท่านไปสองเรื่องเห็นไหมครับจะไปเล่าค้างไอ้ตานที่มหาโยคีที่เกาะกลางแม่น้ำคงคาครับที่เมืองฤาษีเกตเป็นมหาโยคีที่มีชื่อเสียงมากที่ส่งให้ลฤกษิ์โยคีหนุ่มน้อย ม,ม,มันมีมนท่านครับแล้วท่านก็รับนิม,มนต์แล้วก็ทดสอบโยคียหนุ่มน้อยนั้นว่าได้ปฏิบัติสมาธิจเจริญภาวนากันไ่ถึงไหนท่านจะเดินตามเราทัานไหมครับบอกโอ้ท่าน เพราะว่าเพราะคุณเจ้านี่ก็อายุตั้งเยอะอกับผมเลยยังนมอยู่ <c oughs> ทานยังไงก็ทานเดินเดินตามสะดวก <c oughs> โน่นท่านก็เดินอย่างสบายใจเชิ่ไปเลยๆ <c oughs> สมกับเป็นชาวระยองไปเลยๆจนถึงจุดที่นัดกันไว้ ขอยอยู่ครึ่งชั่ยวโมงเจ้าขี้หนุม่มก็หืดก็หอบมาถึงโอ้ยทําไมเดินเร็วอย่างนั้นล่ะนี่วิ่งแล้วยังไม่ทันเลยเราไม่เคยวิ่งพระวิ่งไม่ได้อพระตั้งเดินเลยเหลือนิสุก็ข้ามเรือไปที่เกาะกลางน้ำแม่น,น้ำคงคาที่มึงฤาษีเกต ซึ่งอยู่ตรงตรงเทือกเขาหิมาลัยตรงนั้นเป็นที่ชมนุมของมหาฤาษีจะมีโรงเลี้ยงใหญ่นะท่านหลวงพ่อจำชื่อมหาโยคีผู้ที่มีกำลังบารมีก่อเกิดกุศลศรัทธาแก่มหาราชามหาเศรษฐีต่างๆในอินเดียที่บริจาคทรัพย์ ส่วนหนึ่งของรายได้ของตัวแล้วก็อเอาไปมอบถวายมหายโยคีท่านเนี่ยคนละองค์กับที่ที่หลวงพ่อกระสปะจะไปตึงนเนี่ยมหายโยคีท่านนี้ถ้าจําชื่อไม่ผิดในชื่อท่านสีวะนันทะอะไรเงี้ยถ้าจําชื่อท่านผิดก็ต้องขออภัยตอนนี้ท่านก็นละโลกไปแล้วเมือนกันครับรูปร่างทุ่มๆใหญ่ๆดูในรูปถ่ายแล้วอ้วนใหญ่แต่ว่า มีสง่าราศีตั้งกรงเลี้ยงอาหารก็รจะมีคือจะนับถือนิกายไหนกันแล้วจะปฏิบัติโยคะอาสนะแบบไหนสมาธิแบบไหน,นจะเป็นคริสต์พุธบุสลิมหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ปิดแสวงหาวิเวกที่แถวๆนั้นตามสะดวก ให้มาขอบฉันพัตตาหารไอ้ที่โรงเลี้ยงนี่ได้ก็มีข้อแม้ยังเดียวห้ามทะเลาะกันอเ,เพราะฉะนั้นน่ะแต่ละโยกีแต่ละนิกายอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ทะเลาะกันมาก็มีนาทีมารับประทานอาหารเสร็จก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติธรรมบ,บางท่านเดือนหนึ่งก็มาครั้งหนึ่ง บางท่านสิวันกลรงบางท่าน7จวันกลรังมาทีก็ผิวพรรณวันลนะผ่องใสผ่องใสระหว่างไม่ได้มาก็เก็บผลละหมากหล,ลากไม้แถวๆนั้นแหละเระพัฒน,นก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติแม้มีความเชื่อหลากหลายเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็จะมี มหาโยคีอะไรต่างๆก,กับไปกันเยอะ,ยอะแยะแล้วยังมีมหาโยคีที่ถ่ายรูปไม่ติดก็มีเหมือนกันที่นั่นเาวันนี้คงไม่มีเวลาเล่า,เล,าเล่าเรื่องของลูงพ่อกรสปะไปก่อนครับก็ข้ามเรือไปเลยพอไปถึงท่านบอกว่าโอ้นี่ก็เตรียมไว้ร่วงหนะ้า มหาโยคีมีสิทธิ์สยานุสิทธิ์เยอะโยคีอ่าหนุ่มน้อยก็มีอายุต่างๆกันกลางคนก็มีนั่งกันยังมีระเบียบสงบนิ่งมหาโยคีก็นั่งอยู่ข้างหน้าสิทธิ์ข้างหน้ามหาโยคีก็จะมีกองไฟใหญ่<อ>แล้วก็ ข้ามกองไฟก็เป็นอาสนะว่างๆครับไปถึงตรงนั้นมหาโยคีผู้ใหญ่และโยคียยทุกรูปหลับตาหมดอ๋อท่านก็รู้โดยในยะว่าอาสนะนี้คงเตรียมมาไว้สําหรับท่านครับท่านก็ไปยืนอย่างองอาจอันนี้เป็นอัธยาศัยของท่าน,นเลยครับพิจารณาอาสนะตรงนี้แล้วจะให้เป็นลัตธนะบารังที่ทําความเพียร เราก็ไม่ทราบว่ามหาโยคีนิมนต์มาเรื่องอะไรเล่นหลับตาอย่างเดียวไม่คุยเลยอย่างเงี้ยแต่มีอาสนะว่างๆไว้ให้ที่หนึง่งท่านก็นั่งก็นั่งเข้าสมาธิธรรมดาเข้าฌานสมาบัติก็ไม่มีการคุยอะไรกันแต่ว่าท่านก็ลืมหลับตามันลืมตามังตอนหลับตาไอ้ที่ลืมตาเพราะว่าไอร้อนของไฟมันมาทางท่าน ท่านก็ลืมดาขึ้นเอ๊ะแปลกเวลามาหาโยคีโยกตัวมาข้างหน้าทีมาที่กองไฟทีวืดไฟมันก็จะ,ปะเปลวไฟก็พุ่งไปทางท่านวืดเ oh. พราะมหาโยคีวืดตั้งตรงไฟก็วืดกลับ oh. ท่านก็เอ๊ยลืมมันบังเอิญมั้งระหว,ว่างมาเผื่อจะมีลมลมพัดมั้ง <laughs> สังเกตดูอีกสองครั้งวืด เรวไฟมาอีกแล้วทางนั้นแล้วอย่าลืมว่ากองเพลิงนี่ใหญ่นะไม่ใช่จุดตะเกียงคุยหรือกองเพลิงอะไรน่นนะเอากองเล็กๆที่เคยเห็นชาวเหนือเขาเอาข้าวเหนียวไปปันๆแล้วเสียบไม้แล้วสิ้อย่างนี้แล้วก็คุยกันคุยมันอีหลีดีหรเชียสแกหนาวดีเหมือนไม่เล็กอย่างนั้นย้อยก็ รู้โดยไนยะ,อะเอ๊ะทําไมเปลี่ย์ไฟพุ่งเข้ามาใกล้ท่านเรื่อยครับทุกครั้งที่มหาโยคียโยกตัวมาข้างหน้าเอ้ยอย่างนี้คงเหมือนเราที่ลองรูปศิษยท่านมั้งออนี่ท่านคงจะรองอะไรเราเนี่ยท่านก็เลยบอกเราก็เข้าตรงนี้หลวงพ่อแปลกใจตรงนี้ว่าธมชาญเป็นบาทอ,อเอ๊ะเราก็อ่านในตำราในคำพีจะต้องจตุทิชาญเป็นบาตแห่งฤทธ แค่นี่แค่ปฐมวิชานั่นนี่จะขึ้นไปจตุติชานสงสัยยุ่งเียเดียวดูปฐมฌชานั่นนั่นล่รถไฟมาแล้วน่ะไอกองไฟนี่เบบสบายท่านก็เอามาท่านก็นั่งเฉยเฉยมาโยกตัวพระโยกตัวไม่สวยไม่งามท่านวานกันแล้วนี่ท่านนั่งตรงๆเนี่ยยืดยืดลักษณะท่านท่านก็บางๆเหมือนพระอาจารย์ทิตตสุโับ ผู้ช่วยเจ้าวาดรูปแรงแบบแบบเดียวกันเลยก็ข้าว่าตมชายมันบาทพลักพอไฟมันมาไหมท่านพลักกลาไปหนักก็ไปอีกเท่าโยคีก็นั่งนึ่งนึกว่าเรื่องจะลงเอ่ยท่านบอกครนึกว่าแค่นั้นก็คงจะพอจะเห็นฝีมือกันนี่เขาโยกกลับมาอีก ถ้ากับพลักก็ไปครั้งที่สอง oh. หนักเข้าไปอีกอ oh. โยคยีเริ่มพัง,งะเอาไปอย่างนี้พัง,งะเงือเริ่มแตกออกไม่รู้เพราะไอร้อนหรือว่าเงือที่เกิดความรู้สึกหวาดหวน่นมิตกก็นไปรั่วพลัางเลยท่านก็สงสารท่านก็นิ่งๆไม่ผลักกลับท่านเลเฉยๆโยคยีเอาอีกครั้งที่สามตอนนี้ oh. ท่านบอกเออย่างนี้ไม่ได้แลว ถ้ากำมาลองภูมิสาวพขะงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า uh huh. ตรงนี้แหละ้างเอามานะละมานะ uh huh. ท่านก็เออเราก็ให้โอกาสแล้วนะ uh huh. ท่านบอกเข้าอากาศกสิน uh huh. กดไฟลงมาเลยโอ้ uh huh. ที่ลุกโชนนะกดลงมากดลงมากดลงมา ดาบทั้งกองเลยโอ้เป็นไงสาวกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอนี่นี่เย้คีนั่นหัวเราะเดินกันมาจับเข่าท่านมานั่งข้างๆกันเลยจับอเป็นเพื่อนกันได้อเป็นเพื่อนกันท่านบอกเลยอยู่ตรงนั้นอย่างสันติสุขอนี่มาข้างๆมัจับเข่าหัวเราะแล้วก็สอนภาษาอินดูให้ท่าน แหมไปจะสอนกันได้เลยโยกมาโยกมาโยกมาโยกฟัง,ง,นะงนิ่นไอ้ดีเมื่อกันนี่เด็งกระลฟังอีกตอนกระไล้ฟังว่าหลวงพ่อไปอยู่บนภูกระดึงนอะอากาศเย็นเย็นๆกำลังเดินจงกรมอยู่เดิน จงกรมหลวงพ่อเห็นเทพธิดาองค์หนึ่ง oh. จงกรมของหลวงพ่อเนี่ยยาวนะปก oh. ติจงกรมเขาจะมาก,ก 20, มค่ะยี่สิบสามสิบเมตรเดินกลับไปกลับมาใช่ไหมดูจงกรมของหลวงพ่อกับสพาน เป็นกิโลนี่อัยาศัยะสท่านเนี่ยใจใหญ่ถ้าเดินก็เดินยาวๆต้องเดินทางไกลแล้วท่านบอกว่าเดินนี่นะจะไปงอตัวเราไม่ได้หนีใครมาเดินแล้วลูกพระพุทธเจ้าเหมือนนั่งธรรมะเราต้องนั่งตรงๆครับแล้วเดินให้มีสตินะทุกก้าวนะธรรมชโยนะทุกก้าวเดินสติไปเรื่อยๆ ถ้าข้าวชานสมานบาดได้ข้าชานไปนเริ่มมาก็นึนกถึงพระรัตนตรัยเดินต้องเดินอย่างองอาจเอ้มันก็แปลกดิมิโยวันหนึ่งหลวงพ่อเดินอยู่ต้องหยุดเดินพ<อ>ระเทพธิดาท่านมายืนขวางหน้า<อ>ตรงทางจงกรมตัวท่านใหญ่มากเลยนะ<อ>แล้วท่านค่อยๆย,ย่อตัวลงเล็กๆ ั้งเท่าคนธรรมดา oh. แล้วยืนพนมมืออย่างเงี้ยท่านท่านทำท่าให้ดูโอ้ <Okay. S 2> oh, ธรรมชยโยสวยมากมากจริงๆริสว mm. ยมากๆเลยสง่างามผิวพรรณวันลนะผุดผ่องไอเราก็อยากรู้หลวงพ่อเ,เห็นชัดขนาดไหน <laughs> เราก็อยากจะรู้ <Okay. S 2> ชัดขนาดไหนเ oh. ก็เห็นเหมือนเห็นธรรมชโยอย่เลยอ oh. ห่างขนาดไหนท่านบอก มันก็ไปสี oh. ่ห้าเมตรเลยนะแล้วท่านพูดแต่ว่าปากไม่ขยับ oh. เหมือนปากไม่ขยับครับบอกกำลังมองอยู่ระหว่างมองเราก็เข้าฌานไปด้วยครับห oh. ลวง,งพ่อคงเห็นได้ฌานมัน้ง oh. ไม่ใช่หรอกธรรมชาโยตาเนื้อนี่แหละมังสะจักสุครับ oh. แล้วก็ได้ยินเสียงพูดว่าดูมาอยู่ตั้งนานแล้ว<อ>เห็นแล้วรักเหมือนลูก<อ>แต่เทศศิดาดูแล้ววัยยังอยู่ในวัยเจริญแต่ท่านก็ไม่ได้บอกอายุนะ<อ>ยังอยู่ในวัยเจริญแต่ทำไมท่านบอกว่า<อ>เห็นหลวงพ่อกรสภาแล้วรักเหมือนลูก ท่านปกครองที่นี่อยู่ oh. เป็นเขตการปกครองรอยากจะได้อะไรแล้วก็ให้บอกอ oh. ท่านก็บอกว่ามาบำเพ็ญสมณธรรมนะไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากว่าอากาศมันหนาวแล้วกิเ <laughs> ขอให้มันอบอุ่นพอบำเพ็ญสมณธรรมได้ก็พอแล้ว oh. ถ้าท่านต้องการอย่างนั้นก็ได้ oh. แล้วก็เมือไหล่้องการอะไรเพิ่มแล้วก็ให้นึกถึงเราก็แล้วกันอแล้วั่นกับนมือแต่ไม่ได้กราบไม่ได้ประคองอย่างอัญเจรีเลยพนมบอกก็เห็นท่านทำพนมืออี่ยคนีบแล้วก็ค่อยจางหายแว๊บกลางแจ้งหายไปเลยอถ้าใครเคยขึ้นภูกระดึงจะเห็นว่ามันเป็นที่โล่งๆงว่างแล้วตกคืนนั้นท่านบอกเออแปลกอากาศอุ่นไม่หนาว ไม่หนาวเลยตั้งแต่วันนั้นอุ่นตลอดจนกระทั่งพนักง,งานพิทักษ์ป่าหรือเจ้าหน้าที่ป่าไม้หรือคนขึ้นไปบอกเอ๊ะทำไมมันอุ่นดีจังไม่ยักหนาวไม่ยักเย็นเห<อ>มือนอย่างที่เคยเคยขึ้นมาครัเนี่ครั้งหนึ่งนี่ท่านสาวโรผ่อ,องเล้งอีนี่ยโอโอนิมนต์หลวงพ่อไปใหม่ๆแล้วก็ไปด้วยเห็นบูกระดึงเนะัะให้นั่งออเกษตรตามมันเล็กๆอะ บินล่อหลวงพ่อจะไปรู้อะไรก็ให้เขาลดระดับไอ้นักบินลดระดับบินให้ดูสายตาเสมอกับพื้นเนี่ยครับอยากจะมองเล็งนึงแล้วก็ให้บินก็ไปใกล้หน้าผาครับบินก็ไปในนึหุบเคยเห็นในหนังนะเขาเขาขับฮอไล่กันเนี่ยพืดฟาพื้ฟ้าแล้วก็เอามังน like. ักบินเอา ลงในหุบพอขึ้นจอดลงมานักบินกลาบบอกนี่แต่ผมไม่มากับหลวงพ่อนะผม,มขับอย่างนั้นเด็ดขาดเลยตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เป็นนักบินหลวงพ่อรู้เรื่องปะหาตรงนั้นนะ่ะมันจะมีลมปะทะหน้าผาอยู่นะก็ตายมาเยอะแล้วอ oh. แต่ลงไปในหุบนะมันจะมีลมดูดอ oh. ล้ก็จะไปรู้เรื่อง,องบอกที่หลังคุณโยมนะจะไปคิดมากับหลวงพอ่พอเพราะหลวงพ่อไม่เคยขึ้นหอ นี่ขึ้นไปครั้งแลกเอ้ยอย่างนี้ก็เสียงดิแต่ผมคิดว่าผมมากกับหลวงพ่อผมก็อ่านี่เป็นวีรกรรมขึ้นไปครั้งแรกเรื่องราวของหลวงพ่อกับสปาคงยังไม่จบมีอีกหลายเรื่องเพราะว่าเจ้าแม่ภูกรดึงส่งตาผ้าขาววันนี้มอแต่วันนี้เล่าให้ฟังไม่ได้อ้ต้อง พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์อีกก็ไปวันจันทร์ล่อตัวอบกวันวันนี้เราก็เอามาดูทบทวนอีกหน่อยเขาบอกโอ้โหเมื่อวานเนี่ยหลวงพ่อเจ้าขาลูกไปได้ดู